มีเพื่อนๆนะคะถามกันเข้ามานะคะว่าไปต่อวีซ่าที่สะหวันนะเขตนะคะ ต้องมีเงินนอนในบัญชีสองเดือนไหม คือปีที่แล้วไทยไปนะคะ ไทยไม่ได้โชว์เงินนะคะ แล้วไทยก็ได้วีซ่ามาภายในหนึ่งปี ก็คือจบสิ้นกระบวนการภายในสองวันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็เข้ามาแชร์อย่างต่อเนื่องนะคะ บอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องมีเงินนอนในบัญชีสองเดือน ถามจริง ถ้ามีสองเดือนแล้วต้องกระเตงไปถึงสะหวันนะเขตเพื่อ หนึ่ง ต้องกระเตงไปถึงนู่น สอง เวลารายงานตัวทีคุณก็ต้องออกนอกประเทศทุกเก้าสิบวัน เพื่อถ้ามีสองเดือนทำไมไม่ต่อที่ตม.ใกล้บ้าน นะคะ ไทยก็ไม่เข้าใจนะว่าอันเนี้ยแผนของรัฐบาล หรือว่าเพื่อนๆที่แชร์เข้ามาเขาแชร์มาจริงเท็จแค่ไหนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รู้ข่าวสารตรงนี้นะคะ อัปเดตมาแชร์กันได้นะคะ ไทยก็อยากฟังค่ะ เพราะว่า ทางสะหวันนะเขตบางทีเราเช็คไปบางทีข่าวสารเขาก็ไม่ได้อัปเดตนะคะ เนาะ มาแชร์กันจะได้เป็นความรู้ด้วยกัน ค่ะ